รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ภาษามาเลเซียค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราพูดถึงประเทศมาเลเซียเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศไทยของเราค่ะ เผื่อว่าบางทีใครที่มีโอกาสเดินไปที่นี่นะคะ หรือเดินทางไปจริงๆเดินไปก็คงไกลเนาะ เดินทางไปแล้วเนี่ยเราพูดได้ก็จะอุ่นใจนะคะ จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าอุ๊ยทำอะไรไม่ได้เลย หรือบางทีเราก็ตกใจ แล้วอาจารย์เดินทางบ่อยไหมคะไปที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
จริงๆประเทศมาเลเซียก็ค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าผมอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับก็อยู่ติดกับประเทศมาเลเซียอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปนราธิวาสก็จะถือโอกาสแวะข้ามไปจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามภาษาคนมีตังค์ใช้
ค่ะ นี่โอ้ยอย่าลืมนะคะอาจารย์คูณริงกิตให้ถูกต้องค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ ถูกต้องใช่ครับฉะนั้นเนี่ยภาษาจึงถือว่ามีความสำคัญฉะนั้นเวลาเนี่ยอย่างกรณีของผมเข้าไปผมก็มักจะใช้ภาษามาเลเซียในการสื่อสารก็จะง่ายหน่อยนะครับนะแต่ถ้าภาษามาเลเซียไม่ได้ก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าถ้านำภาษาไทยไปใช้เนี่ยคงไม่สามารถใช้ได้ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณผู้ชมติดตามรายการของเราก็สามารถฝึกฝนแล้วก็นำไปใช้เผื่อมีโอกาสได้เข้าไปประเทศมาเลเซียนะโอเค
ค่ะ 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 ค่ะนะคะแน่นอนนะคะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะคะวันนี้เราได้ฝึกฝนภาษามาเลเซียแน่นอนในช่วงที่สองแต่ว่าคือบางคนเนี่ยเขาก็ชอบเรื่องของธงชาตินะอย่างส้มเองนะตอนสมัยเด็กๆเราก็เรียนนะธงชาติของประเทศนั้นประเทศนี้เป็นยังไงแต่ว่าบางทีเราก็จะหลงลืมไปแล้วก็ยังจำไม่ได้ว่าธงชาติของประเทศมาเลเซียค่ะอาจารย์คะทั้งสีสันเองความเป็นมาของเขาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์สำหรับประวัติความเป็นมานะคะ
ครับ ครับคือธงชาติเนี่ยนะครับในแต่ละประเทศก็จะมีชื่อของของของมันใช่ไหมอย่างของเราเราเรียกไตรรงค์นะครับซึ่งมีความหมายว่าสามสีใช่ไหมของมาเลเซียเขาก็มีชื่อของเขานะครับธงชาติของมาเลเซียชื่อจาลูกมิลังนะครับจาลูกมิลังก็แปลว่าธงริ้วแห่งเกียรติศักดิ์นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจในการรวมรัฐของเขานะครับแต่ละรัฐแต่ละรัฐรวมกันขึ้นมาเป็นประเทศได้นะครับอย่างที่เราทราบแล้วว่าประเทศมาเลเซียเองก็ประกอบไปด้วยสิบสามรัฐนะครับแล้วก็มีหนึ่งเมืองหลวงใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยในธงชาติของเขาเนี่ยนะครับจารุกมิลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นชื่อของธงริ้วแห่งเกียรติศักดิ์ซึ่งริ้วตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยสิบสี่ริ้วนะครับสลับกันระหว่างสีแดงกับสีขาวฉะนั้นไอ้สิบสี่ริ้วนี่แหละนะครับจะแทนความความเป็นหนึ่งเดียวกันของรัฐต่างๆในประเทศมาเลเซียซึ่งในในธงชาติของเขาเองเนี่ยนะครับนอกจากจะมีริ้วทั้งสิบสี่ริ้วนะครับสิบสี่แถบที่เป็นสีแดงและสีขาวสลับกันเนี่ยนะครับตาสัญลักษณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งในธงชาติของเขาก็คือจันเสี้ยวนะครับจันเสี้ยวที่เป็นสีเหลืองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
ในตรงกลางของจันเซี่ยวเนี่ยนะครับก็จะเป็นดวงดาวนะครับซึ่งดวงดาวนี้จะค่อนข้างแปลกหน่อยนะครับปกติเราจะเห็นว่าดวงดาวจะมีห้าแฉกนะครับแต่ว่าในดวงดาวในธงชาติของประเทศมาเลเซียเนี่ยจะเป็นดวงดาวที่มีสิบสี่แฉกนะครับก็จะเป็นเป็นคล้ายๆเป็นหยักๆสิบสี่หยักสิบสี่แฉกนั่นเองนะครับซึ่งดวงดาวนี้ก็จะเรียกว่า Bintang Persekutuan นะครับ Bintang Persekutuan ก็คือ bintang แปลว่าดวงดาวนะครับ Persekutuan ก็คือสหพันธ์นะครับหรือในความหมายของสหพันธรัฐนั่นเองนะครับ Bintang Persekutuan ก็คือดวงดาวแห่งสหพันธ์นั่นเองฉะนั้นนี่ก็คือชื่อและสัญลักษณ์ต่างๆของธงชาติประเทศมาเลเซียครับ
ค่ะ โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์นี่ส้มบอกนะคะบางคนเนี่ยก็หลงลืมไปคือเราจำหลายๆประเทศแต่สำหรับประเทศมาเลเซียเนี่ยส้มว่าเป็นหนึ่งธงชาติที่ทั้งมีเอกลักษณ์ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีความโดดเด่นมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้าในช่วงของภาษามาลายูนะคะเรามาฝึกคำศัพท์มาฝึกประโยคกันบ้างดีกว่าแต่ว่าประโยควันนี้ที่จะเกิดขึ้นหรือว่าคำศัพท์เนี่ยนะคะไปเรียนรู้เรื่องของสีกันบ้างดีกว่าเกิดจากธงชาติของประเทศมาเลเซียค่ะจะสนุกสนานขนาดไหนช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ใช่
ในช่วงที่สองนะคะยังอยู่กับส้มและอาจารย์โรเซฟค่ะกับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะอาจารย์เราพูดถึงธงชาติของประเทศมาเลเซีย
ครับ อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยส้มว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนไม่ได้มีสีเยอะอาจจะเป็นสีเฉพาะของแต่ละธงชาติเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงว่าเหมือนแม่สีล่ะคะที่เราเหมือนเรียนกันมาเอาตั้งแต่ขาวดำแดงน้ำเงินเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อือฮึ ครับ
ในภาษามาเลเซียหรือภาษามาลายูซึ่งก็เป็นชื่อของช่วงนี้ของเราในช่วงของภาษามาลายูค่ะเรียกยังไงดีบ้างคะอาจารย์ยากไหม
ครับ ไม่ยากครับเรื่องสีนี้ไม่ยากเลยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงสีธงชาติเนี่ยธงชาติแต่ละประเทศก็คงมีไม่กี่สีแล้วครับสีขาวบ้างสีน้ำเงินบ้างสีเหลืองบ้างซึ่งจะมีความหมายแตกต่างกันไป
ไม่ยากเลย ค่ะ ค่ะ ใช่ อืมค่ะ ค่ะ
นะสีแดงอาจจะหมายถึงถ้าเป็นของไทยเราใช่ไหมครับสีแดงหมายถึงชาติอ่าชาติใช่ไหมฮะสีขาวศาสนาสีน้ำเงินพระมหากษัตริย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสีเนี่ยมันมีความสำคัญเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอาจจะต้องอ่าเวลาเราไปต้องใช้อย่างเช่นเสื้อขาวรถยนต์ดำใช่ไหม
ต้องใช้อยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ การขับรถ
อ่าทุกอย่างนะครับเป็นเรื่องสี
อาจารย์ดูจากสีเสื้อส้มก็ได้ค่ะคือเขียวนะคะแล้วก็เหลืองมากด้วย
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเครื่องแต่งกายเราอย่างผมชมพูอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราจะเรียกเป็นอย่างไรอย่างนี้ผมว่า
ค่ะ นี่เกือบครบทุกสีแล้วค่ะอาจารย์
เกือบครบทุกสีแล้วครับฉะนั้นเนี่ยสีเหล่านี้นะครับมันก็มีความจำเป็นในการนำไปใช้ฉะนั้นคำแรกเลยนะครับผมว่าถ้าเราเราพูดถึงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะคุ้นมากเลยนะครับก็คือคำว่าสีนั่นเอง
ค่ะ อ่า
คำว่าสีในภาษามลายูคือคำว่าวาเนอร์นะครับวาเนอร์นะครับสีวาเนอร์คำนี้ถามถามว่าทำไมถึงคุ้นครับเพราะว่ามีรากศัพท์เดียวกับคำว่าวรรณะ อ่า warna คือวรรณะนั่นเองฉะนั้นวรรณะมันเป็นชั้นๆเป็นขั้นๆสีมันก็มีแบ่งตั้งแต่สีเข้มไปสีอ่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ อ่ะไล่โทนสี
สีมืดไปสีสว่างใช่มันก็เป็นวรรณะวรรณะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
warna จึงแปลว่าสีฉะนั้นถ้าหลายๆสีครับก็คือสีสันเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า warna-warni นะ warna-warni จะแปลว่าหลายๆสีหรือแปลว่าหลากหลายของสีสันนั่นเองนะครับสีสันต่างๆทีนี้เมื่อเราได้คำว่าสีแล้วนะครับเราก็มารู้จักสีแรกกันเลยดีกว่านะครับสีแรกคือสีขาวนะครับสีขาวฉะนั้นเวลาเราพูดภาษาไทยเราเรียกว่าขาวก็ได้ใช่ไหมฮะขาวเช่นเสื้อขาวอย่างเงี้ยนะครับหรือเราเรียกว่าเสื้อสีขาวก็คือคำว่าสีขาวฉะนั้นคำว่าขาวในภาษามลายูหรือภาษามาเลเซียเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
putih นะครับ putih putih คือขาวนะครับฉะนั้นเราสามารถเรียก putih ก็ได้เช่นถ้าเราเทียบกับตอนอื่นๆที่เราเคยเรียนมาแล้วเช่น baju putih ก็คือเสื้อขาวอย่างนี้หรือถ้าเราจะใช้คำว่า warna putih นะครับคำนี้ก็จะแปลว่าสีขาวนะครับก็คือจะมีความหมายเจาะจงลงไปในเรื่องสีหรือถ้าเราจะบอกว่าเสื้อสีขาวเราก็สามารถพูดได้ว่า baju warna putih นะครับฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของสีแรกแล้วนะครับสีขาวคือ putih สีต่อไปนะครับสีดำสีดำคือ hitam นะ hitam คือสีดำสีต่อไปเลยนะครับ biru นะ biru คือสีน้ำเงินนะครับสีต่อไปนะครับ merah นะฮะ merah merah คือสีแดงนะครับสีต่อไปนะครับ merah jambu merah jambu นะครับ merah jambu ก็คือสีเสื้อผมนี่แหละครับสีชมพูมาจากคำว่า merah ที่แปลว่าสีแดงแล้วก็คำว่า jambu นะครับ jambu แปลว่าลูกชมพู่เนี่ยแหละครับในภาษามลายูจะเรียกชมพู่เนี่ยนะครับสีแดงๆเปลือกแดงๆเนี่ยว่า buah jambu นั้นฉะนั้นเวลาเราเรียกสีสีชมพูก็จะเป็น merah jambu นะครับหรือ warna merah jambu สีต่อไปนะครับสีเขียวนะครับสีของเสื้อคุณส้มเลยนะครับสีเขียวคือ
ค่ะ
hijau นะฮะ hijau นะ hijau แปลว่าสีเขียวนะครับสีต่อไปครับสีเหลืองนะครับ kuning นะ kuning อันนี้คือเหลืองนะครับต่อไปนะครับสีส้มนะครับ jingga นะฮะ jingga คือสีส้มนะครับสีต่อไปเลยนะครับ oren นะฮะ oren อันนี้ก็ทับศัพท์หน่อยนะครับแต่ก็แปลว่าสีส้มเช่นเดียวกันนะครับสีต่อไปนะครับสีน้ำตาลนะครับ perang นะฮะ perang นะครับสีน้ำตาลสีต่อไปนะครับสีเทาครับ kelabu kelabu นะครับสีต่อไปสีม่วงนะครับ ungu ungu นะครับอันนี้ก็สีม่วงครับ
ระบุดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านทราบไหมว่าจริงๆแล้วส้มชอบสีอะไร อยากจะบอกว่าถ้าส้มบอกว่าส้มชอบสีแดงล่ะคะอาจารย์
นะฮะ
พูดภาษามลายูว่าไงดีคะอาจารย์คะ
ดีเลยครับอันนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกความชอบของเราเลยนะครับ
ค่ะ
คำว่าชอบในภาษามลายูนะครับใช้คำว่า suka นะ suka แปลว่าชอบฉะนั้นฉันชอบเนี่ย saya suka นะครับฉันชอบทีนี้กรณีนี้ชอบสีละ saya suka warna อะไรนะครับเมื่อกี้คุณส้มว่าคุณส้มชอบสีอะไรนะ
ส้มชอบสีแดงสิคะต้องคือเป็นสาวเปรี้ยวก็ต้องชอบสีแดงค่ะอาจารย์
อ๋อสีแดงนะ โอเคครับสีแดงก็ต้องเป็น saya suka warna merah Saya suka warna merah นะครับซึ่งคุณส้มก็ชอบสีเดียวกับผมเลยผมก็ชอบสีแดงเหมือนกันนะครับ Saya suka warna merah ฉันชอบสีแดงนะหรือว่าผมชอบสีแดงนั่นเองครับ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ ฉันชอบไปแล้วเป็นแบบสีตรงๆ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าส้มพูดต่อ ส้มชอบชุดสีแดงอา
อ่าครับ
ส้มชอบดอกไม้สีแดงส้มชอบกระเป๋าสีแดง
อ่าครับ
เราจะเรียกประโยคแบบนี้ค่ะ ในภาษามาเลเซียว่ายังไงบ้างอาจารย์ยกตัวอย่างหน่อยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เป็นประโยคที่สามารถบ่งบอกว่าคุณจะต้องซื้อให้ฉันนะ <laughs> นะครับฉะนั้นฉันชอบชุดสีแดงนะครับก็สามารถพูดว่า
<laughs> ค่ะ
Saya suka pakaian merah Saya suka pakaian merah นะครับฉันชอบชุดสีแดงแต่ถ้าบอกว่าฉันชอบกระเป๋าสีแดงนะครับเราก็เปลี่ยนจาก
อืม
pakaian เป็น beg นะครับเป็น beg ก็เป็น Saya suka beg merah Saya suka beg merah นะครับอันนี้ก็แปลว่าฉันชอบกระเป๋าสีแดงนั่นเองครับ
ค่ะเพิ่มเติมได้ไหมคะ กระเป๋ามาแล้วค่ะ เราต้องมีดอกไม้ด้วยค่ะอาจารย์
อือฮึ
ฉันชอบดอกไม้สีแดงพูดยังไงดีคะ
อ่าดีครับ คำว่าดอกไม้คือ bunga นะครับ bunga ฉะนั้น bunga merah จะแปลว่าดอกไม้สีแดงนะครับ bunga merah ดอกไม้สีแดงก็สร้างเป็นประโยคได้เลยครับ Saya suka bunga warna merah Saya suka bunga warna merah หรือ Saya suka bunga merah Saya suka bunga merah นะครับฉันชอบดอกไม้สีแดงหรือฉันชอบดอกไม้แดงนั่นเองครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่เป็นประโยคบอกเล่านะคุณผู้ชม
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะถามเป็นประโยคคำถามบ้างอย่างเช่นว่า แล้วคุณน่ะชอบสีเหลืองไหม อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
อือฮึ
พูดยังไงดีคะอาจารย์
ครับถ้าเราจะถามว่าคุณชอบสีเหลืองไหมนะครับเราก็สามารถถามได้ว่า
นั่นสิคะ
Adakah anda suka warna kuning Adakah anda suka warna kuning นะครับ Adakah anda คุณหรือไม่อ่าเป็นคำถามคุณไหม
อืม ค่ะ
คุณจุดๆๆไหมเนี่ยนะครับ Adakah anda suka นะ suka แปลว่าชอบฉะนั้น Adakah anda suka คุณชอบไหมชอบอะไร suka warna kuning ชอบสีเหลืองฉะนั้นพอประโยคนี้ก็คือ Adakah anda suka warna kuning คุณชอบสีเหลืองไหม
ถ้าฝ่ายตรงข้ามบอกว่าสรุปแล้วชอบค่ะ
อือฮึ
แบบสมมุติว่าชอบสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
อ่าฮะ
เราจะพูดเป็นภาษามาเลเซียว่ายังไงบ้าง โอ้ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าชอบก็ suka ใช่ไหมครับใครชอบล่ะเราชอบเอง
ค่ะ เราต้องทำหน้าฟินๆด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ saya suka นะครับยิ่งทำหน้าแบบชอบนะครับบ่งบอกความชอบเนี่ยเดี๋ยวก็ได้นะครับดอกไม้สีเหลืองหรือเสื้อผ้าสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
<chuckles> <chuckles> ค่ะ
saya suka นะ ya saya suka ya ya saya suka แปลว่าครับหรือแปลว่าค่ะฉันชอบนะครับ
อื ม
ya saya suka ฉันชอบหรือเจาะจงลงไปเลย ya saya suka warna kuning ya saya suka warna kuning ใช่ครับค่ะฉันชอบสีเหลืองครับ
ค่ะ ไม่ชอบแล้วค่ะอาจารย์เปลี่ยนโหมดบ้างค่ะ
อืม
ถ้าไม่ชอบแล้วต้องพูดยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ดีครับ ครับ การปฏิเสธนะครับการปฏิเสธไม่ชอบนะครับก็ใช้คำว่า tidak นะครับ tidak แปลว่าไม่นะครับฉะนั้นไม่อะไรล่ะครับไม่ชอบไม่ชอบก็ suka ใช่ไหมครับฉะนั้น Tidak suka ก็คือไม่ชอบนะฮะการปฏิเสธไม่ชอบก็ tidak suka นะฮะถ้าเขาถามว่าชอบไหมเราก็ตอบว่า tidak tidak suka หรือ tidak saya tidak suka ไม่ฉันไม่ชอบ อันนี้ก็เป็นการปฏิเสธไปครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมเรื่องราวของสีต่างๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะอย่าลืมนะคุณผู้ชมต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องท่องจำด้วยเพราะว่าสีที่อยู่บนตัวเราก็แล้วแต่หรือว่าสิ่งของที่เราชอบอะค่ะที่มีสีต่างๆเนี่ยสำคัญนะคะในการสื่อสารมากๆเลย
อือฮึ ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์โรเซฟทวีจิตมากๆเลยนะคะที่มาสอนทั้งภาษามาเลเซียนะคะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับรายการของเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วกับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้และเจอกับส้มและอาจารย์โรเซฟทวีจิตอีกเช่นเคยทางช่อง ETV และสัปดาห์หน้านะคะเราจะมีภาษามาเลเซียหรือว่าเรื่องราวอะไรมานำเสนอต้องติดตามค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ